ผลจากประสบการณ์การวิจัยและการถอดบทเรียนปฏิบัติการดูแลครอบครัวต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลายาวนานได้ข้อสรุปรูปแบบการพยาบาลสุขภาพครอบครัวมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ชี้นำโดยกรอบแนวคิดการพยาบาลสุขภาพครอบครัวขององค์การอนามัยโลกกับยุโรปที่มองว่าสุขภาพครอบครัวต้องมีส่วนร่วมในการดูแลจากชุมชน โดยใช้ทุนทางสังคมในชุมชนมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งขับเคลื่อนเอื้ออำนวยโดยพยาบาลและบุคลากรสุขภาพก่อให้เกิดการดูแลในระดับตั้งแต่การส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการคัดกรองความเสี่ยงการดูแลโดยตรงและการฟื้นฟูสภาพประชาชนให้ ดีขึ้นโดยผ่านการทำงานที่มีเครื่องมือสำคัญ คือกระบวนการพยาบาลครอบครัว ซึ่งมองว่าครอบครัวเป็นหน่วยรับบริการและครอบครัวเป็นหน่วยการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ ซึ่งจะนำมาซึ่งปัญหาและความต้องการด้านสุขภาพกายใจ ซึ่งเมื่อสมาชิกในครอบครัวมีปัญหาสุขภาพถือว่าเป็นภารกิจของสมาชิกครอบครัวคนอื่นๆ ที่จะเป็นผู้ดูแลสุขภาพหลักเพื่อให้เกิดการฟื้นหาย และให้อยู่ดีมีสุขทั้งผู้ป่วย และผู้ดูแลผ่านการเตรียมการส่งผ่านจากโรงพยาบาลสู่บ้านในชุมชน ซึ่งจะต้องมีการเตรียมผู้ดูแลให้สามารถดูแลผู้ป่วยที่ต้องพึ่งพิงที่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพขอให้เกิดคุณภาพ ชีวิตที่ดีทั้งผู้ป่วยและผู้ดูแลทั้งนี้ ต้องได้รับการสนับสนุน จากระบบการดูแลสุขภาพในชุมชน ที่จะต้องจัดการให้มีระบบการสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรมดูแลต่อเนื่องถึงความเสี่ยงต่างๆ เพื่อส่งต่อ หาสู่ระบบการช่วยเหลือด้านสุขภาพ หากมีความจำเป็นอย่างทันท่วงที และก่อให้เกิดการฟื้นหายอย่างมีประสิทธิภาพอย่างครบวงจรภายใต้การสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และระบบการดูแลสุขภาพในชุมชนของหน่วยงานที่รับผิดชอบเป็นองค์รวมในระดับปฐมภูมิ
เฮามาซอยกันสร้างบ้านเฮาให้ขาวผ่อง มิตรมวลหมู่พี่น้องผองข้อยให้ซอยกัน